จริงๆ ที่แรกก็มีหลายอย่างที่จะนำเสนอเต็มเลยนะฮะ แต่พอดีท่านผอ.ก็เล่นใส่หมดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าผมต้องพูดยังไงบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ผมก็ต้องบอกนะครับว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ และได้เห็นความก้าวหน้าของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในประเทศไทย การพัฒนาเมืองอัจฉริยะเนี่ยถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญเลยของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ และอย่างที่ท่านผอ.ได้แจ้งไว้เนี่ยการ พัฒนา เมือง Smart City เนี่ยจริงๆแล้วเป็นภารกิจสำคัญสำหรับอาเซียนโดยรวมทั้งหมดไม่ใช่แค่เพียงพวกเรา มันจะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการบริการภาครัฐ และก็เสริมเสริมศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทย ให้สามารถแข่งขันได้ในยุคดิจิทัล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อ เพื่อให้สังคมไทยนะครับเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน รัฐบาลไทยภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้ประกาศนโยบายสำคัญ นั่นคือการเร่งรัดการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลที่ปลอดภัย โดยมุ่งผลักดันให้เทคโนโลยีดิจิทัลกลายเป็นเครื่องมือหลักของภาครัฐในการบริหารที่สะดวกรวดเร็ว โปร่งใส และเข้าถึงได้ทุกกลุ่ม พร้อมถึงการขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนะครับและส่งเสริมการใช้ข้อมูลเปิดหรือ Open Data เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทางภาครัฐ และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจในทุกระดับ สอดรับกับนโยบายดังกล่าวนี้นะครับ การพัฒนาเมืองอัจฉริยะจึงเป็นกลไกการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ไม่เพียงเพื่อสร้างเมืองที่ทันสมัย แต่เพื่อสร้างเมืองที่ปลอดภัยและเข้าใจคน เมืองที่ใช้เทคโนโลยีอย่างมีเป้าหมาย เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น และมีโอกาสในการพัฒนาอาชีพและการสร้างรายได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งผมเองนั้นก็ยังมองเห็นอีกหลากหลายโอกาสนะครับ ที่จะต่อยอดการเทคโนโลยีดิจิทัล เช่น เอ ไอ และ ไอ โอ ที มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการเมือง และการมอบโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมามีส่วนร่วมเป็นผู้สร้างเมืองอัจฉริยะด้วยตนเอง ผมเชื่อว่าเราสามารถผสานพลังระหว่างเทคโนโลยีนวัตกรรม และคนเข้าด้วยกันได้เนี่ย จะเป็นสิ่งที่ นำไปซึ่งการพัฒนา เมืองอัจฉริยะที่ไม่ใช่เป็นเมืองแค่เพียงทันสมัย แต่เป็นเมืองที่เติบโตไปพร้อมกับคน เมืองที่สร้างโอกาสใหม่ และยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนอย่างแท้จริงนะครับ ทั้งนี้ครับผมก็อยากจะขออนุญาตเสริมเพื่อให้ทุกท่าน ที่รับฟังอยู่ไม่ว่าผู้ที่ร่วมงานอยู่ตรงนี้ หรือพี่น้องประชาชนที่รับฟัง มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือพวกเราตระหนักดีครับ ไม่ว่าจะเป็นผมในนามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ไม่ว่าจะเป็นทุกท่านที่นั่งอยู่เป็นผู้จัดงาน หรือทางภาคเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในงานนี้ ถึง วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีที่มีแต่พัฒนาเร็วขึ้นและเร็วขึ้นอย่างก้าวกระโดด เราตระหนักดีถึงโอกาสที่วิวัฒนาการนี้นำมาสู่พี่น้องประชาชน และเราตระหนักดียิ่งกว่าใครครับว่าโอกาสที่นำมาโดยวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเนี่ยไม่เลือกใคร ในความหมายของผมคือโอกาสเหล่านี้เนี่ยหากอยู่ในมือของ Pioneer หากอยู่ในมือของผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำราชการ ผู้นำภาคเอกชน หรือพี่น้องประชาชนเนี่ยแน่นอนจะเป็นโอกาสที่นำไปซึ่งการพัฒนายกระดับให้ประเทศไทยเราก้าวไปสู่ข้างหน้า แต่ณเวลาเดียวกันครับ เราก็ทราบดีว่าโอกาสตรงนี้เนี่ยมันวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเนี่ยก็นำไปซึ่งโอกาสสำหรับผู้ที่อาจจะเล็งเห็นและอยากจะคว้าโอกาสที่มันเกิดขึ้นจากแกประหว่างวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี และผู้ใช้ที่อาจจะยังตามแกปนี้ไม่ทันมา